สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ อาจารย์หมีนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับ Driver Mode ในตัว Next Gen Wildtrak 4x4 กัน ว่ามีวิธีการปรับโหมดในแต่ละโหมดยังไงงั้นนะครับ ตามผมมาดูเลยครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Driver Mode นะครับใน Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak 4x4 กันนะครับ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุม Driver Mode นะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เจ้า 4x4 ตัว Next Gen Wildtrak นะครับ ตัวนี้คือตัวปรับนะครับ Driver Mode นะครับ จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาลูกค้าใช้งานนะครับ ลูกค้าจะมีตัวหนังสือ 2S 4S 4L นะครับ เวลาใช้งาน Driver Mode ก็เพียงแค่หมุนตัวนอกนะครับ ไปตามโหมดที่เราต้องการนะครับสำหรับใน Driver Mode ในตัว Next Gen Wildtrak นะครับ จะมีพิเศษอย่างหนึ่ง เมื่อลูกค้าเนี่ยปรับ Driver Mode ไปเกี่ยวกับถนนลื่น โคลนหรือทรายเนี่ย เจ้า 4S เนี่ยจะปรับจาก 2S เป็น 4S ให้อัตโนมัติโดยทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีลูกค้าต้องการปรับเป็น 4L เนี่ย ลูกค้ายังต้องเปลี่ยนนะครับ เกียร์มาอยู่ที่ตำแหน่ง N ก่อนนะครับ ถึงจะกดปุ่ม 4L ได้นะครับ แล้วก็การทำงานก็จะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะครับ มาเราเริ่มต้นกันในโหมดแรกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูในโหมดแรกนะครับ โหมดแรกมีอะไรนั้นนะครับ โหมดแรกก็จะเป็นในเรื่องของโหมดปกตินะครับผมหมุนในตัวควบคุมไปแล้ว ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ โหมดปกติก็คือขับ 2 ปกติทั่วไปนะครับ โหมดที่2นะครับ เป็นโหมดในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ขับ2นะครับ โหมดที่3นะครับ โหมดที่ 3 จะเป็นเกี่ยวกับในตัวลากโทหรือพ่วงนะครับ ส่วนโหมดที่4นะครับ โหมดที่4เนี่ยเป็นโหมดถนนลื่นนะครับ ตรงนี้มันจะปรับเป็น 4S ให้อัตโนมัติหรือขับ 4 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ต้องการขับ 4 ก็ได้นะ เพียงลูกค้าเนี่ยกดปุ่ม 2S นะครับ หน้าจอเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้เป็นขับ 2 ปกตินะครับ มาโหมดที่ 5 กันนะครับ โหมดที่ 5 นะครับ เกี่ยวกับโคลน นะครับ ตัวนี้มันจะ กลับไปเปลี่ยนเป็น 4S ให้เหมือนเดิม แต่จะมีกราฟิกขึ้นสวยงามมากนะครับ เจ้าตัว Diff Lock ไฟฟ้าเนี่ยก็จะ ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลย ซึ่งถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเราต้องไปกดปุ่มใช้งานมันนะครับ และที่สำคัญนะครับพิเศษอย่างหนึ่งนะครับในตัว Next Gen นะครับ หน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วเนี่ย กล้องหน้ารถก็จะติดให้อัตโนมัติทันทีนะครับ แล้วก็สังเกตจะเห็นลายล้อด้านหน้ากล้องเนี่ย เพื่อกรณีลูกค้าเนี่ยไปลุยป่านะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีร่องหลุมหรือเป็นเนินสูงมองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของความเร็วต้องไม่เกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และสำหรับกล้องหน้ารถใน Sync 4A นะครับ ในโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยยังพิเศษอย่างหนึ่งตัวนี้ภาพด้านล่างหรือกราฟิกด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรูป ล้อรถแล้วก็จะมีปุ่มเป็น diff lock ไฟฟ้าที่มัน ขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยังในเรื่องของโหมด ช่วยลงเขาให้ตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าทางลงมาลาดชันก็กดนะครับใช้งานมันนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ตัวต่อมาเลยนะครับ มาดูในเรื่องของโหมดสุดท้ายนะครับ ก็คือ โหมดทราย เหมือนกันนะครับ โหมดทรายตัวนี้ก็อยู่ในตัว 4S นะครับ หรือถ้าเกิดกรณีลูกค้าต้องการเป็น 4L ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจอดรถนะครับ ใส่เกียร์ N นะครับ แล้วถึงจะกดปุ่ม 4L นะครับ หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนเป็น 4L ให้ทันที นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับสำหรับการเลือกใช้โหมดใน Driver Mode ตัว Next Gen Ranger 4x4 Wildtrak นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะพาไปดูตัว Driver Mode ในขับ 2 กันบ้าง สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ